สถานที่ให้กับน้องๆด้วยนะคะ
พิธี
ก็อย่าลืมนะคะโอ้โหอย่าลืมเพื่อนๆนะคะทั้งก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังทำนะคะ
ถวายสังฆทาน ของวัดธรรมกายสาขาเขาใหญ่
ก็เรียกได้ว่าการมาสัมมนาในครั้งนี้โอ้โหคัดยอดขุนพลกันเลยนะคะพี่ไอซ์ไม่ใช่ใครก็มาได้นะคะโอ้โหที่นั่งของเรามีจำกัดรองรับผู้มีบุญที่มาถึงตรงนี้เลยนะคะก็อยากให้พี่ๆผู้ทำบุญทุกท่านนะคะได้ปลื้มปริ่มนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะที่จะได้ไปทำหน้าที่นะคะในช่วงนะคะความสุขความใจแล้วก็ช่วยบวชทำครั้งนี้นะคะ
ครับท่านใดที่ทำสิ่งของหล่นหายนะครับ ก็สามารถมาคืนนะครับที่ตึกพิธีกรได้นะครับใครพกแว่นตานะครับ ก็สามารถมาคืนที่ตึกพิธีกรได้เลยนะครับ
ค่ะส่วนอาสนะนะคะ จัดเป็นระเบียบแล้วนะคะก็จะมีผ้าคลุมเข่านะคะก็สามารถที่จะพับผ้าคลุมเข่าวางไว้บนอาสนะเหมือนเดิมได้เลยนะคะส่วนของของเรานะคะของที่มีค่าของเราก็นำติดตัวมาด้วยนะคะส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะที่ทำของหายนะคะสามารถที่จะมา ตามหานะคะเผื่อน้องๆช่วยกันหานะคะแล้วก็เผื่อใครทำของหายก็จะมีของมีค่านะคะที่ยังไม่มีผู้มีบุญมารับกลับไปนะคะก็คือแหวนนะคะยังรอผู้มีบุญนะคะมารับแหวนกลับไปก่อนนะคะแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะแว่นตากรอบชมพูหล่นหายนะคะที่ซิงค์ล้างจานหาพบเจอนะคะขอความเมตตากลับนำมาวางไว้นะคะที่โต๊ะน้องๆพิธีกรได้นะคะ
สวัสดีกับครูไมโบรนานะครับยิ้มไปด้วยนะครับเบิกบานนะครับ ก่อนที่เราจะได้สะสมหัวใจนะครับแล้วก็เบิกบานปลื้มปิติใจนะครับยิ้มแย้มนะครับ
ส่วนกระโปรงกระเป๋าของเรานะคะก็เช็คดีๆนะคะว่าเป็นของเราหรือเปล่านะคะ เผื่อเหมือนเพื่อนนะคะก็ให้เช็คของเราดีๆนะคะของมีค่าของเรานะคะ
ต้องเช็คดีๆเลยนะครับเผื่อหยิบของเพื่อนติดกลับไปนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เหมือนกันหยิบไปก็ไม่ใช่ของเรา ก็ให้เราเช็คดีๆนะคะของสำคัญของมีค่าของเรานะคะแล้วก็ขอความเมตตาพี่ๆนะคะช่วยขยับอาสนะขยับเก้าอี้นะคะ แถวสวยงามนะคะ
มีหน่อย มา
ใครที่ยังไม่เอาของลงก็สามารถไปหาได้นะครับ มีเพียงพอให้ทุกท่านได้อิ่มอร่อยทุกเมนูอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็ทานน่ารักมากนะครับเรายังคงปฏิบัติตามข้อตกลงเดิมนั่นก็คือในระหว่างที่เราตักอาหารนะครับเราจะไม่พูดคุยกันนะครับเราจะตักของใครของใครของท่านนะครับ ค่อยๆเดินนะครับแล้วก็ ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งประจำที่เลยนะครับตาม พื้นที่นะที่เราได้ จองไว้นะครับผม ในส่วนของเมนูพิเศษวันนี้จะเป็นเย็นตาโฟนะครับเย็นตาโฟซึ่งทาง ทีมงานน้องๆเจ้าหน้าที่ได้ตักใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเอาถ้วยมาเพิ่มนะครับ ไม่ต้องเอาถ้วยมาเพิ่มนะครับทานกันให้เต็มที่แล้วก็ขอความ ร่วมมือ ทุกท่านเลยเนาะนะครับหนึ่งท่านต่อหนึ่งถ้วยก่อนนะครับหนึ่งท่านต่อหนึ่งถ้วยนะครับ ให้กับการร่วมมือนะครับ โอ้โหตอนนี้สุดยอดมากนะครับงดงามมากครับเดินค่อยเดินนะครับเดินช้าๆนะครับใครที่ สูงวัยนะครับก็ช่วยกันดูแลกันนะครับก็บอกว่าพวกเรามากันทุกเพศทุกวัยเลยนะครับมากันเยอะนะครับค่อยดูแลกันเดินช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับวันนี้ เพียงพอให้ทุกได้อิ่มอร่อยทุกอย่างแน่นอนโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นวันที่สดใสมากนะครับเดินลงมาที่รอยยิ้มทุกท่านเลยยิ้มส่งรอยยิ้มคนรอบข้างนะครับส่งรอยยิ้มให้คนรอบข้างสร้างบรรยากาศให้ดีด้วยรอยยิ้มสุดยอดมากนะครับการเสวนาครั้งนี้จะเป็นการเสวนาที่ ตราตรึงใจพวกเราทุกท่านนะครับแล้วก็ได้มีความรู้ในความที่ผู้รู้ บริเวณนี้นะครับในโครงการของสามัคคีของความร่วมมือโดยที่พวกเราครับเป็นนักช่วยแบบต้นทุนนะพวกเราเป็นนักช่วยแบบต้นทุนนะครับในการทำหน้าที่ครั้งนี้ เราจะต้องทำทุกวินาที นะครับให้เป็นต้นแบบต้นทุนนะครับในช่วงของการตักอาหารนะครับเราก็ตักให้กับท่านนะครับให้บริการนะครับที่